สวัสดีค่ะ ต่อ EP 1นะคะ อันนี้มาเป็น EP 2ค่ะ ที่ริมบึงแก่นนครจังหวัดขอนแก่นค่ะ จะพาเพื่อนๆชมบรรยากาศแล้วก็ชมตลาดนัดค่ะ มีอาหารการกินเยอะแยะนะคะ ตามไปชมกันเลยค่ะ อ๋อ ลูกนก แม่นก ร้านส้มตำตำแซ่บ วางไหน
ได้แล้วครับ เอาน้ำจิ้มนี่ครับ
น้ำจิ้มเหรอคะ มีน้ำจิ้มอะไรอ่ะ
น้ำจิ้มมะขาม
เอาค่ะ เพราะว่าจะเอาไปนั่งกินริมบึง อันนี้คือของโปรดเรานะคะเนี่ย ชอบมากปลาหมึกย่างเสียบไม้ นี่คือขนม แม่ค้าแม่ขายกำลังจะลงบูธกันนะคะ อาหารการกินเยอะมากค่ะท่านผู้ชม ของหวานก็มีนะคะ ร้านผักสดก็มีนะคะ
บอ
ร้านผลไม้รากไม้ก็มีนะคะ
แม่น้อง ไม่บ่มีไม่กินเยอะ
อันนี้แมงทอดค่ะ
บอกเขาเอายามาให้กิน ยามา จะเอามาด้วยไหมล่ะ
แหนมคุก หน้ามกยังเนี่ย
มีหมกปลานิ่นค่ะหมกหน่อไม้หมกไข่ปลา
อ๋อ ว่านหมกปลาซิว
ปลาซิวก็มีเลยค่ะ
ปลาซิวแก้วหรือปลาซิวหยัง
แก้วเขาก็บอกว่าเราปลาซิว
อ๋อ
หมดหนามาแล้วปลาซิวบ้าน
อ๋อ อันนี้ ร้านไก่ทอดค่ะโอ้ยอาหารการกินเพียบเลยนะคะ ที่ริมบึงแก่นนครค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะชอบร้านไหนเมนูไหน บรรยากาศก็มีให้ชม ที่ริมบึงแก่นนครนะคะ บรรยากาศดีมากของกินเยอะมาก อื โลละ60อะโวคาโด
โลละ80 บาท
อ๋อ โลละ80
มีสุกพร้อมทานนะคะ
ค่ะ อะโวคาโด มีแต่ลูกสวยๆ เป็นลูกสวยๆนะคะ ค่ะ นี่คือข้าวต้มมัดนะคะ ขนมไทยโบราณ
อะไรดีครับ
เอาให้หน่อยค่ะ ขนมครก
ครกชุดหนึ่งนะครับ
ค่ะ ใส่ใบเตยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ประหยัดก็จะอุดหนุน
20 บาท
ขนมครกนะคะ ใส่ใบเตยนะคะ พี่หยิบเอาเลยค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ น้องน่ารักมาก ช่วยพ่อแม่ทำงาน น่ารักมากลูก ร้านอาหารเยอะนะคะ เพียงแต่ว่าเราเดินยังไม่รอบ เพราะว่าบางร้านก็ยังไม่มาตั้งค่ะ อันนี้คือศาลาที่พักริมบึงนะคะ คือเป็นสถานที่ที่ออกกำลังกายด้วยนะคะ จุดพักผ่อนหย่อนใจด้วย ใครๆก็ซื้อของมานั่งกินกัน รับลมชมวิวกัน สวยมาก ท้องฟ้ารับกับแม่น้ำเป็นอะไรที่แบบสวยงามค่ะ ชอบ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราก็จะพาเพื่อนๆเดินรอบบึงแก่นนครนะคะ แต่คลิปนี้เราก็ขอกินให้เต็มอิ่มก่อน ขอกินให้ชื่นใจก่อน เพราะว่าอาหารเมนูมีแต่น่ากินค่ะ เห็นไหมคะพี่น้องสวยงามมากวิว
โดนใครโดนโดนกูไม่เป็นเรื่อง
ฝั่งทางนี้ก็จะพ่อค้าแม่ขาย ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นจุดพักผ่อนหย่อนใจ ต้นไม้ถึงจะตายแล้วก็ยัง สวยงามค่ะ
เฮ้ยโดน1 ต่อ 3เยี่ยมอะไรไหม เร็วๆ โดนตา
เดี๋ยวก็จะถึงจุดที่ เรานั่งกินข้าวแล้วนะคะ คือจุดเช่าเรือ
ของเนี่ยสามอย่างเลย
นกพิราบก็มาพักผ่อนหย่อนใจ สวยงามมากพี่น้อง คือท้องฟ้ากับน้ำเนี่ยมันรับกันแบบ อย่างสวย
กระโดด
คือเราบอกได้เลยว่าสวยงาม ทำไมเราชอบจังเลย อ๋อ สวยงามมากพี่น้อง นกบินผ่านกล้องเป็นอะไรที่ สวยงาม ครอบครัวก็พากันปั่นจักรยาน เอ้ยไม่ใช่ ปั่น เป็ด ปั่นนก บางคนก็เอาจักรยานมาปั่นนะคะ เพราะว่าเป็นการออกกำลังกายชนิดหนึ่ง อันนี้ เราให้อาหารเขานะคะ เขาก็เลยอยู่นิ่งหยุดนิ่งค่ะ เพื่อนเพื่อนที่อยู่ใกล้ก็อย่าลืมมาเที่ยวบึงแก่นนครนะคะ ริมบึงแก่นนครมาช่วงเวลานี้ก็จะมีอาหารการกินเยอะแยะค่ะ พ่อค้าแม่ขายก็ออกร้านออกบูธกันเยอะมากค่ะ ถ้าฝนไม่ตกนะคะ ถ้าฝนตกก็จะเบาบางค่ะ บางเรือก็ กลางทะเลเลยนะคะ กลางบึงเลยนะคะน่ะเฮ้ยสวยงาม จุดชมวิวด้วย มีอาหารการกินด้วย ร้านที่เรานั่งกินคนเยอะอยู่นะคะ คืออาหารที่เราจะกินนะคะ ขนมจีนแตงโมของ มาสเตอร์ชอบกินแตงโมค่ะ โอ้ เขามีความสุข happy มาก คุณยายก็กินปลา
ไป ตอนไป
บรรยากาศดีมากค่ะคุณค่ะ วิวก็สวย เดี๋ยว คลิปต่อไปแล้วก็จะ ถ่ายทำให้ชมนะคะ คลิปนี้เราขอ พักไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ ปาริตา family ด้วยนะคะ แม่ริตา family กำลัง หม่ำข้าวอยู่ค่ะ แบบอร่อยอร่อยมากค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ